นี่คือเหตุผลที่เราต้องทำเรื่องของ advancing sustainability e-waste เนี่ยนะครับในโลกนี้ในปี
ครับ
2021 เนี่ย
ครับ
57,400 ล้านตัน
ตันนะฮะ
นึกไม่ออกนะครับ เทียบเท่ากับกำแพงเมืองจีนรวมกันเลย
ครับ คุณผู้ชมครับ เดือน 2 เดือนนี้รู้สึกแปลกๆกันบ้างไหมครับ เกี่ยวกับอากาศที่มันเกิดขึ้นในโลกของเราครับ ผมนี่นอยมากเลยนะครับว่าโลกของเรานี่เผลอๆมันจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ เดือนเมษายนแท้ๆเรากลับได้เจอกับอากาศหนาวชนิดที่ว่าหนาวกว่าหน้าหนาวซะอีกมุยมันเดือนเมษายนนะครับ เดือนนี้นี่เราฝังหัวกันมาตั้งแต่เด็กว่ามันต้องเป็นหน้าร้อน มันต้องร้อนที่สุด แต่ปรากฏว่าหนาวซะอย่างนั้นแหมโลกของเรานี่มันน่าจะเพี้ยนใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น มันเกิดกันมาตั้งนานแล้วไอ้ปัญหาโลกร้อนเนี่ยเราได้เห็นกันมาทั้งจากภาพข่าวเอ่ยอะไรเอ่ยน้ำแข็งขั้วโลกก็ละลาย ไอ้ในทะเลก็มีขยะเยอะทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลย และเมื่อปัญหาสิ่งแวดล้อมมันกลายเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกแบบนี้นะครับ บริษัทที่เขามีวิสัยทัศน์เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงองค์กรให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อย่างเช่น Dell ครับ ซึ่งเป็นบริษัทไอทียักษ์ใหญ่ของโลก ก็มีการปรับปรุงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน และวันนี้ครับ ผมมาเยือน Dell ประเทศไทย มาดูกันว่าเขาทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมกันบ้าง เรามาดูที่ของใกล้ตัวกันก่อนครับ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ครับ Dell Precision 3000 และ Dell Optiplex Micro Desktop นะครับ มีการใช้เปลือกพัดลมระบายความร้อนที่มาจากพลาสติกรีไซเคิลจากท้องทะเลครับ รวมถึงกระเป๋าในตระกูล Eco Loop Pro ครับ ก็มีการใช้พลาสติกจากมหาสมุทรถึง 100% ในตัวเนื้อผ้าหลักด้านนอกครับ ถ้าจะว่าถึงบรรจุภัณฑ์ครับ บรรจุภัณฑ์ของ Dell Precision และ Dell XPS ครับ ก็มีการปรับปรุงเช่นเดียวกัน ให้ใช้วัสดุรีไซเคิลถึง 100% ครับ ซึ่งแน่นอนครับ ก่อนจะมาเป็นคอมพิวเตอร์ให้เราได้ใช้กันในบ้านเนี่ยนะครับ ทาง Dell เองได้มีการวางแผนปรับปรุง แล้วก็พัฒนาการผลิตในทุกส่วนมาโดยตลอดนะครับ เช่นแผน Dell 2020 Legacy of Good ครับ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่ Dell ตั้งไว้ตั้งแต่ปี 2013 นู่นนะครับ เขาตั้งไว้ว่าในปี 2020 ครับ ทาง Dell จะต้องมีการรีไซเคิลวัสดุให้ได้ถึง 100 ล้านปอนด์ครับ ตีเป็นกิโลกรัมง่ายๆ ก็คือ 45 ล้านกิโลกรัมนั่นเอง นั่นทำให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Dell โดยเฉพาะ Dell XPS 13 ครับ มีการใช้วัสดุรีไซเคิลมาผลิตเป็นถาดรองเครื่อง และนอกจากนั้นยังมีการติดตามขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคอย่างเราครับ ได้นำสินค้าเก่ามาเข้าระบบรีไซเคิลครับ หลังจากที่ได้ทำตามแผนปี 2020 จนประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแผนต่อไปครับ กับ Progress Made Real 2030 ครับ คราวนี้ Dell ตั้งเป้าไว้ว่าในปี 2030 ทุกบรรจุภัณฑ์ของ Dell เลยครับ จะต้องมาจากวัสดุรีไซเคิล 100% รวมถึงตัวผลิตภัณฑ์เองก็ต้องทำมาจากวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ให้ได้อย่างน้อย 50% ครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราจะมาคุยกับผู้บริหารจาก Dell ครับ นี่คือพี่นุ้ยครับ อโนไทยเวทยากรครับตำแหน่งพี่นุ้ยยาวมาก สวัสดีครับพี่นุ้ยครับ
<laughs> สวัสดีครับ
พี่นุ้ยช่วย แนะนำตำแหน่งเต็มๆของพี่นุ้ยสักถึงทีครับ
อ๋อ ได้เลยครับ ผมเป็นรองประธานบริษัท Dell เทคโนโลยี
ครับ
ผมดูแลตลาดเกิดใหม่นะครับประจำภูมิภาคเอเชีย
ครับ
ซึ่งครอบคลุมประมาณ 28 ประเทศ
ครับ
นะในเอเชีย
ครับผม
นะครับแล้วก็ดูแลธุรกิจคอน sumer ด้วยในกลุ่มของประเทศ South Asia ทั้งหมดครับ
ตำแหน่งพี่นุ้ยประมาณ 2 บรรทัดนะครับ เต็มๆเลยนะครับ
<laughs>
ถามง่ายๆเลยครับพี่นุ้ยครับ เหมือนชาวบ้านคนหนึ่งที่กำลังหาซื้อคอมพิวเตอร์อยู่ครับ Dell มีพระเอกสักรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำไหมครับ คือใช้ดีแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ได้เลยครับยินดีครับเร็วๆนี้เรามีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับกลุ่มองค์กรนะครับตัวนี้ชื่อว่า
ครับ ครับ
Latitude 5000 นะครับตัว
ครับ
Latitude 5000 เนี่ยถือเป็นโน้ตบุ๊กที่เราขายมากที่สุดในโลกในกลุ่มองค์กรนะครับ
ครับ
นะฮะโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นต้นแบบเลยของการที่นำวัสดุรีไซเคิลมาใช้
อืม
หรือว่าวัสดุที่เป็น reusable มาใช้ packaging 100% นะฮะที่มาใช่ครับมาจากตัววัสดุเหล่านี้แล้วก็ในตัวโน้ตบุ๊กเองเนี่ยฝาครอบก็ทำจากพวกคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่เรา
100% ครับ
recall มาจากอุตสาหกรรมพวกจักรยานหรือว่าพวกยานอวกาศนะครับพวกนี้
อ๋อ
นำเข้าสู่กระบวนการกลับมาทำใหม่ใช่ครับใช่
ว้าว นั่นแปลว่าสิ่งที่เรานำกลับมานี่ก็ต้องเป็นพันธมิตรของเราในอุตสาหกรรมต่างๆอื่นๆด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
อื้อฮือ
ไม่ให้เสียประโยชน์เลยนะครับเรื่องของ
ครับ
Ocean Plastic นะครับในกรอบของพัดลมเนี่ยก็ใช้พลาสติกที่ทำมาจาก
ครับ
Ocean Plastic เนี่ยครับเรียกว่าใช้
อ๋อ
recycle แล้วก็ reusable material เกือบจะทั้งตัวเลยนะครับทีนี้มันมีประโยชน์ยังไงนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ขายดีที่สุดของ
ครับ ครับ ครับ
Dell
ฮะ
ปริมาณมันก็ใหญ่มากเพราะฉะนั้นในการที่เราเอาเรื่อง
ครับ
sustainability เนี่ยมาทำกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
ฮะ
มันก็จะเกิด impact มาก
อ๋อ เราเลือกตัวที่ขายดีที่สุด
ใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นสัดส่วนการขายสัดส่วนการที่เราจะช่วยสิ่งแวดล้อมได้มันก็จะมากขึ้นตามไปด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งทาง Latitude 5,000 เนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับองค์กรถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าคอน sumer ตามบ้านพอจะมีตัวไหนที่เป็นพระเอกไหมฮะ
ต้องบอกว่าจริงๆพระเอกตลอดกาลของเรานะครับคือ
ครับ
XPS
อืม
นะครับเป็นโน้ตบุ๊ก
ครับ
Home Use ที่ออกแบบมาแบบพรีเมียมนะครับสวยงามสวยหรูเลยนะครับตัวนี้นะครับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรานำคอนเซปต์เรื่อง
ครับ ครับ อืม
sustainability มาใช้
ครับ
นะตั้งแต่เรื่อง packaging แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ
ถือว่าทำมาจากเรื่องของ sustainability โดยเฉพาะเลยนะเป็นต้นแบบของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะฮะเป็นต้นแบบของ
อ๋อ
Latitude 5000 ด้วยในเรื่องของการนำ packaging พวกนี้มาใช้
อ๋อเหรอครับ แล้วในแง่ของแผนปี 2030 เลยครับ ที่เราจะบอกว่า progress made real อันนี้หมายถึงอะไรครับ
ได้เลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะเล่าความเป็นมาเป็นไปของโครงการเรานิดนึงนะครับ
ครับ
อาจจะเคยได้ยินนะที่เราเรียกว่าเป็น Progress Made Real
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ Social Impact ของ Dell Technology นะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราทำเรื่องของ Sustainability เนี่ยมานานมากแล้ว
ครับ
นะก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีแคมเปญที่ใช้ชื่อว่า 2020 Legacy of Good
ครับครับ
นะครับซึ่งก็ทำเรื่องเกี่ยวกับการขับเคลื่อนองค์กรให้สู่ความเป็น
ครับ
carbon neutral
อืม
นะครับเรามีแคมเปญเรื่องของ
ครับ
Plant the Tree for Me ปลูกต้นไม้นะครับลูกค้าซื้อเครื่องเลย
คือปลูกกันมาตั้งแต่ ปี 2013 แล้วใช่ไหมฮะ
นานเลยครับผม แล้วก็ปลูกต้นไม้ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะครับเพื่อ offset carbon ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ recycle นะครับการนำกลับของผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเราเข้าสู่กระบวนการ
ครับ อืม
recycle
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราสำเร็จนะถึงเป้าหมายเนี่ยก่อนปี
ครับ
2020 นะครับในปี 2019 เนี่ยเราก็เลยบอกว่าตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
นะครับในการที่ทำให้มัน aggressive กว่านี้ เราก็เลยเปิด ยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่า Progress Made Real ขึ้นมา
ครับ
โดยยุทธศาสตร์นี้เนี่ยมีการตั้งเป้าไปไกลมาก
ครับ
ไกลถึงดวงจันทร์เลย
จริงเหรอฮะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
ไปถึงนู่นเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ <laughs> มันเป็นแค่ชื่อนะชื่อแล้วคือ
ครับ
2030 Moonshot Goal นะคือเป้าหมายไกลๆ
ครับ
มองไปถึงปี 2030
อ๋อ ดวงจันทร์นี่พี่นุ้ยไม่ได้มุกนะฮะคือมันอยู่ ในชื่อของโปรเจกต์นี้จริงๆคือเรามองไกลเลยคราวนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ มองไกลเลย ทีนี้ไอ้เจ้าตัว 2030 Moonshot Goal เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด
ครับ
4 แกนหลักด้วยกันนะฮะแกนที่1เนี่ยเราเรียกว่าเป็น advancing sustainability ก็คือเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของการนำวัสดุรีไซเคิลมาใช้นะครับการทำเรื่องของ net zero นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับอันที่2นี่จะเป็นเรื่องของ
ครับ
cultivating inclusion
คืออะไรครับโอ้โหครับ
นะครับ <laughs> การเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์แห่งความเท่าเทียม เดี๋ยวนี้โลกเรามีปัญหาเยอะคุณเผือกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ความไม่เท่าเทียมต่างๆ
เชื้อชาติสีผิวภาษาวัฒนธรรมนะครับทำยังไงเนี่ยจะให้เกิดความยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางด้านไหนก็แล้วแต่อยู่ร่วมกันให้ได้ทำงานร่วมกันให้ได้
ครับ ครับ
สร้างความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นทั้งในองค์กรในชุมชนในสังคม
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ 2 ที่เราทำอันที่3เนี่ย transforming life with technology เราเป็นบริษัทเทคโนโลยี
ครับ
นะครับเราต้องการให้เทคโนโลยีของเราเนี่ยขับเคลื่อนเพื่อช่วยให้มนุษยชาติเนี่ยนะครับสัมฤทธิ์ผลตามที่เขาต้องการ หรือว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับและสุดท้ายเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสร้างอยู่บนรากฐานนะในความยึดมั่นในเรื่องของจริยธรรม แล้วก็ปกป้องความเป็นส่วนตัวสูงสุดของลูกค้า
ครับ
อันนี้คือ 4 เรื่องที่เราทำครับ
นี่คือสิ่งที่บริษัทไอทีบริษัทหนึ่งตั้งไว้ซึ่งเท่าที่ฟังมาทั้งหมดแทบไม่เกี่ยวอะไรกับการขายของเท่าไหร่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นการคิดถึงภาพใหญ่ของโลกใบนี้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยคือว่าสร้างเทคโนโลยีเพื่อ
ครับ
drive human progress นะครับนั่นคือเราต้องการให้ progress ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมัน made real ให้เกิดผลจริงขึ้นมานะครับ
อ๋อ ตรงตามชื่อ
ทีนี้ขมวดปมกลับมาที่ไอ้ sustainability ที่เป็นหัวข้อที่เราคุยกันเนี่ยนะครับคุณเผือกทราบไหมครับว่าในปี
ครับ ครับ
2021 ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
โลกเรามีขยะทางเทคโนโลยี หรือว่าที่เรียกว่า e-waste เนี่ย
ครับ
เยอะแค่ไหน
โอ้โหผมว่าเยอะมากๆเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยเป็น
ครับ
pain point ของผมเลยนะฮะผมอยากจะเปลี่ยนมอนิเตอร์คอมมานานแล้วแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับพี่นุ้ยครับของเก่ามันไม่พังสักทีฮะ
ครับ อืม
แต่จะเปลี่ยนเลยแอนเก่าจะเอาไปไว้ไหนอันนี้คือ e-waste ที่มันเกิดขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับถูกต้องต้อง
ไหนจะเมาส์ไหนจะคีย์บอร์ดที่มันไม่พังสักทีตรงนี้ทาง
ครับ ครับ
Dell มีวิธีที่จะรองรับมันยังไงฮะ
นี่แหละครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องทำเรื่องของ advancing sustainability e-waste เนี่ยนะครับในโลกนี้ในปี
ครับ แค่ไหน
2021 เนี่ย
ครับ
57,400 ล้านตัน
ตันนะฮะ
นึกไม่ออกนะครับ เทียบเท่ากับกำแพงเมืองจีนรวมกันเลย
ครับ
นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างที่คุณเผือกถามผมไว้ตอนต้นเนี่ยนะครับว่าเรามี
ครับ
progress ไปถึงไหนแล้ว
ครับ
นะในเรื่องของ sustainability เนี่ยตั้งแต่ปี 2017 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีการนำเอา
ครับ ครับ
e-waste กลับเข้าสู่กระบวนการ recycle ทั้งหมด 1,100 ล้านกิโลกรัม
โอ้โหกำแพงเมืองจีนยาวๆนี่เราก็ตัดตอนมาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ
นะฮะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ ฟังดูเหมือนเยอะนะแต่จริงๆเนี่ยมันยังเยอะไม่พอครับ
ครับ
มันยังเยอะไม่พอที่จะสร้างแรงกระเพื่อม เพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราคนเดียวทำไม่ได้ทุกๆคนต้องช่วยกัน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเราเองก็ต้องทำให้มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเรามีเป้าหมายที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ในปี
ครับผม
2030 ในมุมของ
ครับ
advancing sustainability เนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยเนี่ยเรามีความตั้งใจนะครับที่จะทำให้ได้ในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่เราขายกลับมารีไซเคิลแบบ1ต่อ1 สมมุติผมขายโน้ตบุ๊ก100
ครับ ครับ อ๋อนั่น
ล้านเครื่อง
100ล้านเครื่อง
ผมจะต้องนำกลับมารีไซเคิล100 ล้านเครื่อง
ให้ได้ 100% ทุกอย่างกลับมาผลิตได้ใหม่หมด
ใช่ครับ เซิร์ฟเวอร์แสนเครื่องจะต้องกลับมารีไซเคิลแสนเครื่อง
โอ้โห
นั่นคือสิ่งที่เราตั้งเป้านะครับ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย
ในอีกไม่ถึง10ปีแล้วตอนนี้มัน 2022แล้วนะครับ
<laughs> ใช่ครับต้องทำให้ได้ ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆประมาณ 10%อันที่2นะครับ เราต้องการให้packaging ของเราทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะครับ ผลิตจากวัสดุที่เป็นรีไซเคิลหรือว่าวัสดุที่เรียก reusable นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เท่านั้น
ครับ
แล้วก็อันที่ 3 เลยเราต้องการให้ component นะฮะทุกอย่างที่เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมากกว่า
ชิ้นส่วนทุกอย่าง ครับ
50%มาจากวัสดุที่ recycle แล้วก็ renewable นะฮะหรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะอันนี้คือเป้าประสงค์หลักและยังมีอื่นๆมากมายที่เป็นเป้าประสงค์รองนะฮะแต่ว่า 3 เรื่องนี้เป็น 3 เรื่องหลักที่เราผลักดันอย่างมากมายเลยในปัจจุบันครับ
แต่อย่างที่พี่นุ้ยได้บอกเรานะครับการที่จะทำอะไรที่มาจากวัสดุรีไซเคิลเนี่ยไม่ได้ว่าลด cost นะครับจะต้องมีการเตรียมนวัตกรรมเพื่อที่จะให้ผลิตออกมาได้อย่างที่เป้าที่เราตั้งไว้
ครับ
อยากให้พี่นุ้ยบอกนิดนึงว่าโหทาง Dell ต้องลงทุนอะไรบ้างต้องมีนวัตกรรมต้องมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ทำให้แผนนี้สำเร็จฮะ
ผมยกตัวอย่างแล้วกันครับ เรื่องการทำ packaging นะครับ
ครับ
ทำยังไงให้เราสามารถที่จะใช้ วัสดุที่มาทำ packaging เนี่ยนะครับ
ครับ
100%เนี่ยมาจากวัสดุรีไซเคิลหรือว่า
ครับ
renewable material
ครับ
นะครับฟังดูเหมือนง่าย แต่เอาจริงแล้วมันยากมาก เพราะอะไรครับ ในอดีตเนี่ยลองนึกดูนะครับการขนส่งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ตู้เย็นคอมพิวเตอร์
ครับ ฮะ ครับ
จะต้องมีโฟมนะฮะ
โอ้มหาศาลครับเบลเลอร์เลยครับ
กันกระแทกนะครับเพราะมันกระแทกนิดเดียวมันจะเสียหายพังได้ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เราจะหาวัสดุอะไรเนี่ยมาทำแทนโฟมนะเพื่อให้มันหนึ่งตอบโจทย์เรื่องรีไซเคิลได้นะตอบโจทย์เรื่องของ
ครับ
circular economy ได้
ครับ
แล้วที่สำคัญต้องป้องกันนะครับป้องกันในเรื่องของ
อืม
วัสดุหรือว่าสินค้าที่เราขนส่งได้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้มันต้องมีนวัตกรรมนะฮะผมยกตัวอย่างเรื่องการทำกระดาษนะครับมาใช้ในเรื่องของการทำ
ครับ
สิ่งที่ปกป้องผลิตภัณฑ์ในการขนส่งนะครับ
อา
เราต้องเอาเยื่อกระดาษนะฮะ
ครับ
ที่นำกลับมาจากอุตสาหกรรมทำกระดาษเนี่ยนะครับแล้วก็พวกรีไซเคิลพวกนี้เอามาผ่านกรรมวิธีมากมายเลยให้มันสามารถใช้งานได้
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปเข้าโมนะครับทำให้มันแข็ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปทรงเนี่ยเพื่อที่จะปกป้องนะครับ
ซึ่งเอาง่ายๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เครื่องจักร
ผลิตภัณฑ์ได้
Dell ยังไม่มีตอนแรกพอเราคิดจะทำเราก็ต้องสรรหามาเพื่อที่จะให้กระบวนการมันสำเร็จให้ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ อีกอันนึงเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับกับชีวิตของพวกเราด้วยนะฮะนั่นคือ
ครับ
Ocean Plastic
อา
คุณเผือกเคยได้ยินเรื่อง Ocean Plastic ไหมครับ
ครับขยะในท้องทะเลขยะในมหาสมุทรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ขยะในมหาสมุทรเนี่ยไม่ใช่ว่าเราโยนของทิ้งในมหาสมุทรนะครับ
ครับ
มันคือของที่เราใช้ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกถุงพลาสติกอะไรก็ตามนะเวลาเราทิ้งไปอย่างไม่ได้ดูแลมันเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะไหลลงสู่แม่น้ำไหลลงสู่ทะเล
ครับ อืม ครับ
ทีนี้การนำเอา Ocean Bound Plastic เนี่ยซึ่ง Dell เนี่ยเราผลักดันเรื่องนี้มาหลายปีมากแล้วนะครับ
อืม
เรานำพลาสติกเหล่านี้เนี่ยมาผ่านกรรมวิธีโอ้โหมันต้องผ่านกรรมวิธีกี่ขั้นตอนน่ะ
ครับ
หนึ่งทำให้มันหนึ่งบริสุทธิ์นะครับไม่มีพิษ
สะอาดก่อน ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ได้จริงๆ
อา
นะครับอันนี้เป็นการลงทุนมหาศาลทั้งเรื่องนวัตกรรมเรื่องของ process กระบวนการต่างๆ มากมาย
ครับ
นะครับ
นอกเหนือจากในตัวผลิตภัณฑ์นะครับแน่นอนภาพใหญ่เลยครับภาพของ Enterprise เลยภาพขององค์กรเลยทาง Dell ทำอะไรบ้างครับ
ครับ Dell เราขับเคลื่อนหลายเรื่องนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าเรามี
ครับ
4 แกนหลักในเรื่องของ 2030 Moonshot Goal
ครับ
นะครับที่มองไปถึงปี 2030 แต่ตอนนี้เรามองข้ามปี
ครับ
30 ไปอีก
ข้ามไปอีกแล้วเหรอครับ
40 ไปถึง 50 เลยนะครับ
เลยดวงจันทร์แล้วนะครับ
<laughs> เมื่อเดือนเมษาปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประกาศแนวนโยบายเรื่องของ
ครับ
Net Zero Emission
คืออะไรครับ
ซึ่งการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลดเรื่องของสารเคมี หรือว่าอะไรก็แต่ที่ปล่อยเข้าสู่ระบบสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะต้องลดลงลดลงเป็นศูนย์ให้ได้นะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้ทั้งนวัตกรรมความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ
ครับ
Net Zero เนี่ยเราตั้งเป้าถึงปี 2050 นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ทำเฉพาะในองค์กรของเราเท่านั้น
ครับ
เรามองไปถึง upstream ด้วยระบบ supply chain ของเรานะครับ Vendor ของเรา Supplier ของเราเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้ก็มี apply เรื่อง compliance หลายอย่างกับ Supplier เราว่าเขาจะต้องเป็น
ครับ ครับ
carbon neutral อย่างน้อย 60% ผลิตมาอย่างนี้เป็นต้น
คนที่จะมาเป็นซัพพลายเออร์ให้ Dell ผลิตชิ้นส่วนส่งให้
ใช่ครับ
Dell
คุณต้อง comply ด้วย
อ๋อคุณต้องขึ้นขบวนเรามาด้วยต้องอยู่กับเราด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ เพราะการสร้างนวัตกรรมนะครับคุณเผือกมันจะต้องคิดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
อืมครับ
ขั้นตอนการผลิตนะครับ
อืม
ผลิตยังไง material อะไรนะครับมองไปถึง
ครับ
upstream นะครับ supply chain เป็นยังไงบ้างนะครับโรงงาน
ครับ โอ้โฮ
tier 1 tier 2 tier 3 กว่าจะมาถึงเราเนี่ย
ครับ
ทำยังไง แล้วก็มองไปจนถึงปลายทาง
ครับ
คนใช้งานใช้แล้ว happy ไหมดีไหมนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเลิกใช้แล้วจะทำยังไงกับมัน มันจะต้องคิดทั้งกระบวนการนะครับ
ครับ
นั่นคือเป็นเรื่องของการ มองไปถึงเรื่องของ circular economy ด้วย
ตอนนี้เราได้ทราบถึงทั้งกระบวนการผลิตนะครับจากต้นจนจบอย่างที่พี่นุ้ยบอกแล้วนะครับผมอยากรู้ถึงกิจกรรมที่จะได้เห็นภาพแบบชัดเจนเลยครับว่า Dell ได้ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับพี่นุ้ยครับ
ถ้าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างการรับรู้เนี่ยนะครับที่เราพูดถึง
ครับครับ
change management นะครับมันทำทีเดียวไม่ได้ มันต้องค่อยๆทำและทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฮะ
ในเมืองไทยเราก็ทำเรื่องของ Ocean Bound Plastic
ครับ
นะในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รณรงค์ในการที่จะเก็บขยะนะครับเช่นการนัดลูกค้า
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยนะครับโดยความร่วมมือกับนายกเทศมนตรี
ครับ
บางเมืองที่อยู่ติดชายทะเลอย่างนี้นะครับ
ฮะ
เราก็จัดกิจกรรมวิ่งชายหาด วิ่งไปเก็บขยะไปวิ่งไปเก็บขยะไปใช่ครับซึ่งเรารู้แหละว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันเป็นการสร้างความรับรู้แล้วก็สร้างนิสัยที่ดีในการรักษาโลกของเรา
อืม วิ่งไปเก็บไป อืม
ซึ่งเราไม่ได้ทำเฉพาะเมืองไทยนะครับศรีลังกาก็ทำเวียดนามนะครับฟิลิปปินส์ทำหมดเลยนะครับทำแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
หรือว่าอื่นๆที่ใกล้เคียงเช่นเรามีโครงการที่เรียกว่า
ครับ
Solar Lab
อืม
น่าสนใจนะครับ
ครับ
Solar Lab
น่าสนใจครับ
นะครับ Solar Lab คือว่าเหมือนกับเป็น lab ที่อยู่ใน เมืองห่างไกล
ครับ
ที่ไฟฟ้าจะเข้าไม่ถึงนะครับหรือว่า
ครับ
ผู้คนแถวนั้นเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเขาด้อยโอกาสในการจะเข้าถึงเทคโนโลยี
อืม
แล้วก็การเรียนรู้นะครับเราทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เรียกว่า
อืม
Computer Aid
ครับ
นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก 21 site ทั่วโลกนะฮะเน้นในกลุ่มประเทศที่เป็นแอฟริกาก่อนนะฮะแล้วก็อเมริกาใต้บางเมืองที่เขายากจนนะครับเรามี
อา ครับ
Solar Lab นี้ไปตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ในนั้นเนี่ยใช้ไฟจากดวงอาทิตย์นะครับในการเซิร์ฟไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ดวงอาทิตย์
Air Condition เรื่องของ ไฮเทค
ครับ
นะครับทั้งหลายที่อยู่ในนั้นเนี่ยทำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่อยู่ในชนบทห่างไกลสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้
ครับ อืม
นะเรามี mentor program ด้วยนะครับ เช่นเรามีผู้บริหารเนี่ยที่คอยเป็น mentor ให้กับ
อ๋อเหรอครับ
นักเรียนเหล่านั้นเนี่ยที่
ไปเยี่ยม site ต่างๆแล้วก็ให้ความรู้อย่างเงี้ยอ๋อ
ใช้ทางไกลเลยครับ virtual เลยครับเราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ช่วยเขาในการสร้างแนวความคิดว่าเขาควรจะทำยังไงบ้าง
อ๋อ ครับ
เรามีแคมเปญที่ร่วมกันกับรัฐบาลอินเดียนะครับในการ screening
ครับ
health นะครับวันนี้เราพูดถึงโรคระบาดแต่ว่ากลุ่มที่ไม่ใช่โรคระบาดก็สำคัญนะเบาหวานความดันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีอยู่ อา โอ้โฮ
เราสกรีนเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วเก็บเป็น database เอาไว้
ครับ
ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนนะให้มีสุขภาพที่ดีได้
ครับ
หรือแม้แต่นะครับคุณเผือกอาจจะชอบเรื่องของธรรมชาติถูกไหมครับดำน้ำดูปลาดูปะการังนะครับ
ครับ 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 ครับ
Great Barrier Reef
ชื่อนี้ได้ยินมานานฮะ
ที่ออสเตรเลียนะครับ
ครับ
ซึ่งมันมีความสำคัญมากในระบบนิเวศวิทยาทางทะเลนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เราก็ทำโครงการนี้ร่วมกันกับ Intel นะครับ มีเรื่องของการนำเอาสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา
อืม
แล้วก็ให้คนที่ไปดำน้ำหรือว่าผู้คนต่างๆเนี่ยที่อยู่แถวนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวประมงนะครับ
ครับ ครับ
ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดขึ้นแพลตฟอร์มนะเพื่อ analyze นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหา
อืม
ได้ทันท่วงทีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกันไป
ครับ
กับเรื่องของ Circular Economy ครับ
วันนี้ผมเชื่อว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ผู้บริโภคบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันไกลตัวผมว่าวันนี้พี่นุ้ยได้มาพูดให้เราได้เห็นภาพแบบชัดเจนเลยนะครับทั้งภาพใหญ่แล้วก็ภาพเล็กอย่างผู้ที่ใช้งานในบ้านอย่างเราด้วยวันนี้ต้องขอบคุณพี่นุ้ยมากๆเลยนะครับขอบคุณมากคร
ยินดีครับ สวัสดีคัรับ
บ เสร็จแล้วครับสวัสดีนะครับครับครับนี่แหละครับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Dell ครับเขาก็ได้มีการปรับปรุงทั้งกระบวนการผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขานะครับให้ช่วยสิ่งแวดล้อมตอนนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วแหละครับต้องปรับปรุงพฤติกรรมกันได้แล้วนะครับเอาอย่างง่ายๆนะเลิกใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งหรือว่าเอาง่ายที่สุดเลยครับสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เขาส่งเสริมเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่าง Dell นี่ไงครับ <laughs> เริ่มต้นกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับโลกของเรามันจะได้ไปต่อได้ครับแต่ตอนนี้ผมต้องไปต่อแล้วล่ะครับ